Introducing first from the blue corner at 35 years of age with a record of 43 fights and 30 wins.
คู่นี้สู้กันในแบบมวย hardcore ครับ
คนนี้นะครับผมลุยไม่มีถอยนะครับหมัดอันตรายมากๆนะครับผม
นวมเล็ก 4 ออนครับ โอกาสนับโอกาสน็อกนี่
From France, Anes Lakmari.
แหมสูงมากๆครับ นี่คือชมหน้าของนักสู้ชาวฝรั่งเศสครับอเนส ลักมารีครับหนุ่มใหญ่วัย35 ปีครับ เจ้าของส่วนสูง184 เซนติเมตร
ส่วนนักชกในมุมแดงนะครับผมอายุ 25 ปีชกมาแล้ว 64 ครั้งครับผมชนะมาแล้ว 42 ครั้งครับผม นี่คือนักมวย 5 นับในตำนานประสบการณ์ชกต่างชาติเพียบนะครับ
5 นับเจน2 ครับรายนี้
อาวุธหนักทุกดอกจากสุรินทร์ประเทศไทย โชคดำรง โชติบางแสน
นักมวยกำปั้นหนักจากสุรินทร์ครับโชคดำรงโชคบางแสน
เทียบสัดส่วนครับ182กับ184ครับน้ำหนักนี่75กิโลกรัมโอ้โหอย่างใหญ่อายุห่างกัน10 ปีครับ โชคดำรง35ครับอาเนสนี่ โชคดำรง25อาเนส35ครับ ประสบการณ์นี่ก็แหมเป็นโชคดำรงแล้วครับ อาเนสนี่เป็นขาใหญ่อยู่ที่ภูเก็ตครับ กดนับกดน็อกมาเพียบครับ
โอ้ วันนั้นต้องบอกว่ากองเชียร์นี่มาเชียร์อเนส ลักมารีนี่เพียบเลยครับ
เดินหน้าเข้าขู่ก่อนเลยครับ
ไม่รีบไม่ร้อนครับ โชคดำรง
ขณะที่โชคดำรงนี่อาวุธหนักครับ
โดยเฉพาะหมัดซ้ายนะครับต้องจับตาดูดีๆเลยครับโชคดำรง
และที่สำคัญคือวันนี้ซ้ายกับขวาครับ อาเนสจะ โอ
โอ้โห้ จะกระโดดเข่าลอยครับ
อ้าวแม่ โชคดำรงนี่นิ่งครับ อาเนสมีซ้ายนำ
โอ้โหไต่ขวาไปเลยครับแม่โดนแล้วครับอาเนส
แม่เสียงเชียร์นี่กองเชียร์อาเนสนะครับ โอ้ย
โอ้ยโดนครับ
สวยครับ
1-2 ตามติดผลงานนะครับอาเนส
โชคดำรงยังนิ่งอยู่ครับตั้งการ์ดสูงๆบางไว้
ปล่อยให้อาเนสต่อยก่อนนะครับโชคดำรงครับตอนนี้ยังแค่คอยหลบหลีกครับ
หรือจะเป็นแผนลวงครับทดสอบพลังหมัดครับ
โอ้เล็งนานเหลือเกินครับโชคดำรง มีโยกมีคลึงอ่ะ
<laughs> สู้กันทางโทรจิตครับ <laughs> กรรมการวิทยาต้องบอกให้ต่อยหน่อยครับ <laughs> อาเนสต่อยเลยครับ
แหมใส่ลูกถีบครับมาแล้วครับโชคดำรงโอ้โห
โอ้ย
คาเชือกครับโอ้โห โอ้วูบวาบวูบวาบครับ
โอ้ย ถึงกับวูบครับ เจอหมัดของโชคดำรงเข้าไปครับอเนสลักมาลี่
โอ้นั้น
ยังไงต่อครับ
นิ่งจริงๆครับโชคดำรง
สติสตังกลับมาหรือยังครับ
หมัดขวาอีกทีหนึ่งครับโอ้โห เปรี้ยงเดียวครับหงายท้อง
ดูตาครับ
โอ้ไม่น่าลุกเลยครับแบบนี้ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ
โอ้หนักจริงอะไรจริงครับโชคดำรงโชติบางแสนครับ
ไม่ต้องต่อยเยอะเลยครับโชคดำรงบอกครับเร่งเมื่อไหร่ก็เผด็จศึกได้เมื่อนั้นครับ
โอ้หนักแล้วแม่นครับ ก็ขอโทษขอโพยคู่ต่อสู้ครับ โอ้ ออกหมัดได้แม่นจริงๆครับแม่นและหนักและคมครับ
โอ้นี่ครับนี่คือสภาพของอาเนสลักมาลี่ครับ ไปดูภาพช้าดูนับแรกกันก่อนนะครับโอ้นี่เป็นนับสุดท้ายครับก่อนที่จะจับแพ้ครับตาค้างเลยครับ โอ้โหกดขวาเต็มๆกราม ลงไปนี่ศีรษะฟาดพื้นเวทีด้วยนะครับ
And your winner by way of knockout, the red
แล้วก็คว้าชัยครับในแบบ Knockout ครับโชคดำรงโชติบางแสนครับ เจ้าขุนศึกร่างยักษ์จากสุรินทร์ครับ เด็ดขาดครับ